ງານນີ້ລາວเขมรได้แต่มองหลังประเทศไทยเตรียมขึ้นทะเบียนผ้าขาวม้าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแซงหน้าลาวเขมรหลังเขมรหวังจะจดทะเบียนแข่งกับประเทศไทย แต่สุดท้ายก็ถูกเมินจากองค์การยูเนสโก ส่วนสปปลาวก็ได้แต่ทำใจเพราะทางภาครัฐบ่สนใจที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมของตัวเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ยินดีกับประเทศไทย พอหลังจากที่ได้มีการรายงานของสำนักข่าวไทย โดยได้รายงานว่าผ้าขาวม้าที่ถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และในตอนนี้แม่นยังอยู่ในระหว่างการเสนอขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่อองค์การยูเนสโก และพร้อมนั้นเมื่อบ่ดนมานี้ทางโฆษกประจำสำนักงานรัฐมนตรีของประเทศไทยก็ได้กล่าวว่า กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมของไทย ได้นำเอาผ้าขาวม้าซึ่งเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ได้เข้าร่วมในงานแสดง World Dance Day 2023 ที่จัดขึ้นอยู่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นงานที่เปิดโอกาสให้เยาวชนชาวหนุ่มได้แสดงความสามารถทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ และในโอกาสนี้ทางประเทศไทยก็ได้นำเอาผ้าขาวม้าเข้ามาประกอบในการแสดงจนได้รับเสียงตบมือจากผู้ชมด้วยความประทับใจ พร้อมทั้งมีคนต่างประเทศเข้ามาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอย่างหลวงหลาย หลังจากการแสดงผ้าขาวม้าดังกล่าวได้จบลง พร้อมกันนี้ทางการไทยยังได้ให้ข้อมูลให้ทราบตื่มอีกว่าผ้าขาวม้าแม่นมีมาแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ 16 โดยได้รับอิทธิพลมาจากชาวไทยใหญ่ที่นำใส่ผ้าขาวม้ามัดหัว ต่อมาผู้ชายไทยก็ได้นำใส่ผ้าขาวม้ามามัดแอว และยังประยุกต์นำใส่ในประโยชน์ต่างๆ เช่นการใส่นุ่งอาบน้ำ เฮ็ดผ้าเช็ดตัว และปูบ่อนนอน ซึ่งทั้งนี้ทางประเทศไทยก็ได้เข้าเป็นภาคีในอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนและรักษามรดกวัฒนธรรม ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นสมาชิกและสามารถเสนอชื่อรายการที่เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมต่อองค์การยูเนสโกได้ และในระยะที่ผ่านมาทางประเทศไทยก็ได้เสนอขึ้นทะเบียนโขนในปี 2018 ขึ้นทะเบียนนวดไทยในปี 2019 ขึ้นทะเบียนโนราในปี 2021 และล่าสุดในท้ายปีนี้ประเทศไทยก็จะขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยเป็นมรดกโลก ซึ่งต่อกับข่าวนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับประเทศไทยที่จะขึ้นทะเบียนผ้าขาวม้าเป็นมรดกโลก แต่จะได้ก็ตามอย่างที่พวกเฮาฮู้กันดีว่านอกจากการนำใส่ผ้าขาวม้าในประเทศไทยแล้ว ในภาคพื้นอาซีตะเวนออกเฉียงใต้ก็ยังมีสปปลาวและเขมรที่มีการนำใส่ผ้าขาวม้าอย่างแพร่หลายในแต่ละเขตท้องถิ่นต่างๆ โดยเฉพาะในก่อนหน้านี้ได้มีกระแสดราม่า ທີ່ເລີ່ມຈາກຊາວຂະເໝນຈອມເຄລມເຈົ້າເກົ່າເຈົ້າເດີມ ທີ່ພະຍາຍາມແຂ່ງກັບປະເທດໄທ ໂດຍໄດ້ເຄລມວ່າຜ້າຂາວມ້າແທ້ຈິງແລ້ວເປັນຂອງຂະເໝນທີ່ເປັນຕົ້ນຕຳລັບ ແລະ ພ້ອມນັ້ນຍັງພະຍາຍາມຈົດທະບຽນຜ້າຂາວມ້າກັບອົງການຢູເນສໂກແຂ່ງກັບປະເທດໄທເຖິງ 2 ປີ ແຖມຍັງອ້າງວ່າເຖິງວ່າຈະເປັນຄຳຂໍລາຍການດຽວກັນ ແຕ່ຂະເໝນກໍຍັງສາມາດສະໝັກໄດ້ເຊັ່ນກັນ ເນື່ອງຈາກຢູເນສໂກບໍ່ໄດ້ຈຳກັດການລົງທະບຽນ. ໃນຄວາມເປັນຈິງ ຢູເນສໂກສະໜັບສະໜູນໃຫ້ມີການຈົດທະບຽນຮ່ວມກັນຂອງມໍລະດົກວັດທະນະທຳທັງໝົດ ເພື່ອໃຫ້ສາມາດຮ່ວມກັນປົກປ້ອງໄດ້. ແຕ່ຈັ່ງໃດກໍຕາມ ທາງປະເທດໄທກໍໄດ້ແຊງໜ້າຂະເໝນ ແລະ ສົ່ງຜ້າຂາວມ້າເຂົ້າໄປໄວ້ໃນລາຍຊື່ຈົດທະບຽນເປັນມໍລະດົກໂລກແຊງຂະເໝນ ຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 28 ກຸມພາ 2023 ທີ່ຜ່ານມາ. ເຊິ່ງໃນຂະນະດຽວກັນ ທາງດ້ານ ສປປ ລາວ ທີ່ກໍມີວັດທະນະທຳການນຳໃຊ້ຜ້າຂາວມ້າເຊັ່ນດຽວກັນກັບປະເທດໄທ ກໍໄດ້ມີການອອກມາເຄື່ອນໄຫວຕໍ່ກັບທີ່ປະເທດໄທໄດ້ຂຶ້ນທະບຽນຜ້າຂາວມ້າ, ໂດຍກໍໄດ້ມີສຳນັກຂ່າວຊື່ດັງຂອງ ສປປ ລາວ ກໍໄດ້ອອກມາລາຍງານຂ່າວດັ່ງກ່າວ ແລະ ກໍໄດ້ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍອອກມາຄອມເມັນ ສະແດງຄຳຄິດຄຳເຫັນທີ່ເຮັດເອົາຄົນລາວໄດ້ແຕ່ທຳໃຈຍິນດີກັບປະເທດໄທ ແລະ ຕັ້ງຄຳຖາມວ່າ ເປັນຫຍັງ ສປປ ລາວ ຄືບໍ່ພາກັນອະນຸລັກຮັກສາວັດທະນະທຳຜ້າຂາວມ້າ ທີ່ປະເທດລາວກໍມີເຊັ່ນກັນ ແຕ່ກັບປ່ອຍປະລະເລີຍ ຕ່າງກັບປະເທດໄທທີ່ກຽມຈົດທະບຽນແຊງໜ້າແລ້ວ. ດຽວເຮົາລອງມາຟັງຄອມເມັນຂອງຄົນລາວບາງສ່ວນນຳກັນ. ເຊິ່ງຄອມເມັນແລກເພິ່ນໄດ້ກ່າວວ່າ ດີໃຈນຳປະເທດໄທ ຜ້າຂາວມ້າເປັນຂອງລາວແທ້ໆ ແຕ່ຄົນລາວກັບບໍ່ສົນໃຈ. ໜ່ວຍງານລັດຂອງພວກເຮົາຈັ່ງແມ່ນຂີ້ຄ້ານ, ບໍ່ມີແນວຄິດອະນຸລັກຮັກສາວັດທະນະທຳ, ມີແຕ່ຢູ່ແດກພາສີໄປຊື່ໆ, ສົມແນ່ທີ່ເຂົາຍາດໄປ. ໃນຂະນະທີ່ຜູ້ນຳລາວເຮົາກຳລັງຫຼົງໄຫຼຈາກທຶນກ້ອນໃຫຍ່ຂອງມະຫາອຳນາດ ໂດຍອ້າງວ່າເພື່ອເປັນການພັດທະນາເສດຖະກິດ, ແຕ່ໃນຂະນະດຽວກັນ ວັດທະນະທຳຂອງຊາດລາວກັບມາເຖິງຈຸດຖືກລະເລີຍ ແລະ ອາດຈະເສື່ອມຫາຍໄປ. ວັດທະນະທຳລາວກຳລັງຈະເສື່ອມຈາງໄປ ຖ້າຍັງຖືກລະເລີຍແບບນີ້ ຈາກຄວາມເສື່ອມຈາງອາດຈະສູນຫາຍໄປເລີຍກໍເປັນໄດ້. ຢ່າໂທດເຂົາເລີຍ ເພາະຜູ້ກ່ຽວຂ້ອງຂອງບ້ານເຮົາ ພວກເຂົາຍັງຄາເຊັນໃບສຳປະທານທີ່ດິນໃຫ້ກັບນາຍທຶນຈີນ ເລີຍບໍ່ທັນໄປຮວບຮວມຂໍ້ມູນມາຂຶ້ນທະບຽນເປັນມໍລະດົກໂລກ. ປະເດັນຄື ຜ້າຂາວມ້າເປັນວັດທະນະທຳຮ່ວມ ເພາະມັນມີມາກ່ອນຍຸກມອນຂະແມ ກ່ອນເຂົ້າໄປຮອດອີສານ ແລະ ໄປຮອດສະຫຍາມ. ເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ວັດທະນະທຳໃນອາຊີຕາເວັນອອກສຽງໃຕ້ໃນແຖບນີ້ ແມ່ນນຳໃຊ້ຮ່ວມກັນຈົນແຍກກັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຖືກຕ້ອງແລ້ວ ແຕ່ທາງນັ້ນເພິ່ນກໍມັກຈະເຮັດແບບມືໃຜຍາວ ສາວເອົາ ສາວເອົາ ຄົນອາຍຸ 60 ຂຶ້ນໄປຈຶ່ງຈະເຂົ້າໃຈເລື່ອງນີ້ໄດ້ ໄວລຸ້ນໃໝ່ອາດມີໜ້ອຍຄົນຊິເຂົ້າໃຈຄຳວ່າປະຫວັດສາດ ແລະ ທີ່ໄປທີ່ມາຂອງແຕ່ລະສິ່ງຢ່າງໄດ້ລະອຽດ ຖືກຕ້ອງ ແລະ ສອດຄ່ອງກັບຄວາມເປັນຈິງ. ຄອມເມັນຕອບກັບ ສ່ວນຕົວຄິດວ່າການເວລາມັນຊິພິສູດໂຕເອງໄດ້ ຕອນນີ້ໃຫ້ພວກເຂົາເຄລມໄປໂລດ ພໍແຮງເວລາຜ່ານໄປ ແນວຄິດໃໝ່ໆເຂົ້າມາ ເຂົາຈຶ່ງຈະແນມເຫັນຂໍ້ເທັດຈິງ ມັນກະປ່ຽນກັນໄດ້ ວົງການວິທະຍາສາດ ຫຼື ວົງການປະຫວັດສາດ ວັດທະນະທຳ ມັນປ່ຽນແປງໄປຕາມວິທີຄິດກັບຫຼັກຖານຕະຫຼອດເວລາ. ແຄນກໍເປັນວັດທະນະທຳຮ່ວມ ເປັນຫຍັງລາວຈຶ່ງຂຶ້ນໄດ້ ຫຼືວ່າໜ່ວຍງານໃຜເກັ່ງກ່ອນ ແລະ ຜູ້ນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ ວ່າແນວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ເພາະມັນເປັນຍ້ອນປະເທດເຮົາເອງທີ່ປ່ອຍປະລະເລີຍ ບໍ່ສົນໃຈວັດທະນະທຳ. ວັດທະນະທຳຮ່ວມຊາດ ແຕ່ຖ້າວ່າຊາດໃດສະເໜີກ່ອນ ມັນກໍກາຍເປັນຂອງຊາດນັ້ນທັນທີ. ເຊິ່ງນີ້ກໍເປັນຄອມເມັນຂອງຄົນລາວບາງສ່ວນຕໍ່ກັບຂ່າວທີ່ທາງປະເທດໄທກຽມຂຶ້ນທະບຽນຜ້າຂາວມ້າ ທີ່ເປັນມໍລະດົກຮ່ວມທີ່ນຳໃຊ້ກັນທັງປະເທດໄທ, ລາວ ແລະ ຂະເໝນ ຂຶ້ນເປັນມໍລະດົກໂລກທາງວັດທະນະທຳ ແຊງໜ້າ ສປປ ລາວ ແລະ ຂະເໝນ.